สวัสดีจ้า เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบพาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกเพียงดินค่ะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกวิสุทธาราค่ะพี่น้องจ้านะคะ เป็นน้ำตกขนาดกลางนะคะ มีหลายชั้นค่ะพี่น้องนะคะ ตั้งอยู่ติดกับถนนบริเวณบ้านผางามค่ะตำบลปานผุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากสวนผาหินงามนะคะ ที่เจี๊ยบเคยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปนะคะ คลิปเมื่อกี้นี้เองนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือคุนหมิงเมืองเลยค่ะนะคะ จะห่างจากคุนหมิงมาแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ด้วยเส้นทางที่ไม่ลำบากเลยค่ะพี่น้องนะคะ แถมยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ และสวยงามค่ะนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ จะนิยมมาเที่ยวที่นี่หลังจากไปเที่ยวสวนหินผางามมาค่ะนะคะ ยิ่งได้มาปิกนิกได้พี่น้องนะคะ มากินข้าวกลางป่านะคะ มากินข้าวตามริมน้ำตกนะคะ อุ้ยสุดยอดเลยนะคะ มาเล่นน้ำเย็นๆเลยนะพี่น้องนะคะ ฟินๆไปเลยค่ะนะคะสำหรับผู้ใดนะคะห่อนๆจากการไปเที่ยวภูนะคะ ไปเที่ยวผาหินงามมานะคะ มาเล่นน้ำตกตรงนี้นะคะ เย็นฉ่ำเลยค่ะ แม้จะเป็นน้ำตกขนาดกลางนะคะ แต่ความสวยงามกลับบ่เป็นสองรองไผค่ะพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะสายน้ำนะคะ ที่ไหลลดหลั่นลงมาจากชั้นหินปูนนะคะ สู่แอ่งน้ำด้านล่างค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพันธุ์ไม้นะคะ นานาชนิดเลยพี่น้องนะคะ มีความพิเศษนะคะของน้ำตกเพียงดินก็คือมีน้ำไหลตลอดทั้งปีค่ะนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงเดือนกุมภานะคะ น้ำจะหน่อยนิดนึงแต่ว่าบ่ขาดสายค่ะพี่น้องนะคะ น้ำก็ยังจะไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะเป็นน้ำตกชั้นบนนะคะ อันนี้คือชั้นบนเด้อพี่น้องนะคะ แล้วเขาก็จะไหลลงไปตามนะคะ จะมีชั้นล่างอีกเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้ลงไปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันฮอดชั้นล่างเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันยังหน่อยอยู่นะคะ น้ำยังหน่อยอยู่แต่ว่าก็ยังมีหลายอยู่เด้อพี่น้องบ่ถึงกับว่าน้ำมากคือจั่งช่วงหน้าฝนน่ะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าน้ำบ่ได้ขาดนะคะ น้ำก็ยังมีให้ได้เล่นอยู่ค่ะนะคะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ใครที่มาเที่ยวคุนหมิงแล้วนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวน้ำตกเพียงดินด้วยนะคะ ห่างกันแค่ 2 กิโลเท่านั้นเองค่ะ หลังจากเฮาได้ถ่ายรูปภาพวิวภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะคะ เจี๊ยบก็คงต้องจบคลิปนี้นะคะ เอาไว้ส่ำนี้เสียก่อนเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันนะคะ คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามช่องโจอี้ ชาแนลนำแน่เนาะค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบพระคุณมากๆ สำหรับการกดติดตามและการรับชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ